รูกระสุนปืนนะครับ อันนี้รูเข้าฝั่งนี้ อันนี้ก็รูเข้า ฝั่งนี้ก็ยิงมาฝั่งนี้ ออกมาทะลุฝั่งนี้ครับ น่าจะมีใครสักคนมาซ้อมปืนเล่นแถวนี้ น่าจะนานแล้วนะ อยู่บนถนนสายยุทธศาสตร์นะครับ อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส เห็นไหม นี่รูกระสุนปืน จากฝั่งนี้นะฮะ ยิงจากทางนี้มาทะลุออกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น ก็รูฝั่งนี้ก็คือ ยิงจากฝั่งนี้เข้ามา โป้งเข้ามานี่ เหมือนลูกซองนะฮะ 2 3 4 5 6 7 8 9 เมตร